สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะจ้า ก็ได้เมนูอันที่เพื่อนๆแนะนำมาเนาะจ้า ก็สิมีแกงอ่อมไก่ ผัดไข่ใส่ผักหวานเนาะจ้า เป็นเมนูง่ายๆที่ถนัดแหน่น่ะนะจ้า ก็เลยเลือกมาเฮ็ดก่อน ส่วนเมนูอื่นๆที่เพื่อนๆแนะนำมา ก็จะทยอยลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้า ตอนนี้ก็รอผักหวานมันป่งอีกรอบหนึ่งก่อน ไปเข้าสวนก่อนเนาะจ้า ฝนตกรินเด้อจ้ามื้อนี้ แต่อากาศก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่คือเก่าจ้ะ ยอดผักหวานถ้าได้ปุ๋ยคอกนี่จะงามกว่านี้อยู่เด้จ้า ปีนี้บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเทื่อ เมนูแรกเป็นผักหวานผัดไข่เนาะจ้า เลือกมาเฮ็ดก่อนเพราะว่าเป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายที่สุด เมนูที่สองเป็นแกงอ่อมไก่บ้านใส่ผักหวานเนาะจ้า เมนูแกงอ่อมนี่หอมหอมจ้า หอมผักหวาน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงอ่อมไก่บ้านใส่ผักหวาน แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง ผัดไข่ใส่ผักหวานบ้านเนาะจ้า